หนูไปไม่ได้จริงๆนะข้าวปั้นแม่ไม่ได้ล้อเล่นนะแม่ไม่ได้ไปทำงานแม่ไปธุระเดี๋ยวแม่มา ลงมาลงมามาเร็วลงมา
เอ๊ะเอ๊ะหลอกจะหลอกให้ลงไม่ลงหรอก
มาลงมาลงมาแม่หนูไปด้วยไม่ได้จริงๆลูกแฮร์รี่มา
ก็ไม่ลง
มานี่นะมาเร็วลงมาลูก
เห็นไหม
ตัวทำไงเนี่ย ข้าวปั้นมาลงมาลงมา มันไม่มีที่ไม่มีที่ฝากหมาลูกมามาลงมาเร็วเร็วเร็วคนเก่งคนเก่งของแม่มาลงมาลงมา
อาป้าหนูลงไป
มาลงมาลงมา
โอ้
เดี๋ยวพี่
ไม่ยอมไม่ยอม
แม่ไปเซ็นทรัลลาดพร้าว
ไม่ยอมไม่ยอม
หนูลงก่อน
อาป้าลงก่อนลูก
แม่ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่ใช่เซ็นทรัลอีทวิวมันไปไม่ได้
ลงเร็ว
มามามาเอานี่ล่อมันลงก่อน
ๆอุ้ย
มาเร็วมาเร็วลงมา ลงมาเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านมา
ไม่ยอมไม่ยอม
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ยอมหรอก
เข้าบ้าน
ไม่ยอมหนูเช็ดกล้องไปด้วยนะ
มาหาแม่มา เข้าบ้าน
ไม่ยอมหรอก
เข้าบ้านมาเร็วเดี๋ยวรอแม่ที่บ้านก่อนเดี๋ยวแม่ซื้อขนมที่เอาขนมมาล่อมัน
อาป้าลงไปเลยครับ ไม่ยอมลงไม่ยอมลงด้วย
ปวดเอ้ย หนูไปไม่ได้จริงๆนะข้าวปั้นแม่ไม่ได้ล้อเล่นนะแม่ไม่ได้ไปทำงานแม่ไปธุระเดี๋ยวแม่มา
หนู
มาเร็ว มาลงมากับคนสวยมามามาคนสวยมา
เร็วเร็วเร็วหนูต้องหนูต้องอยู่ในบ้านลูก
มาเร็ว มาเร็วเร็วคนลงมามา ไปไปกินขนมกันเร็วเร็วเร็วเอาขนมไหมเอาไหม เอาไหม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  มาเร็ว
เอาขนมมาล่อก็ไม่ลง
ลงมามา ลงมาเร็ว
อ่าไปแล้วไปแล้ว
เอาลงมาลงมามาเร็วลงมา
เอ๊ะเอ๊ะหลอกจะหลอกให้ลงไม่ลงหรอก
มาลงมาลงมาเข้าบ้านลงมาเร็วเร็วเดี๋ยวแฮร์รี่จะออกบ้านนั้นเนี่ยเร็ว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 เข้าบ้านลงมา
ไม่เอาไม่เอา ไม่ลงด้วย
เข้าบ้านลงมาลงมาลงมาเข้าบ้านลงมา เข้าบ้านลงมาเข้าบ้านเร็วเร็วเข้าบ้านเร็วเร็วเร็วเข้าบ้าน
ไม่ยอมลงจ้ะ ไม่ยอมลงจริงต่อให้ให้มันก็ไม่ลง
มาเข้าบ้านมาแม่หนูไปด้วยไม่ได้จริงๆลูกแฮร์รี่มา แฮร์รี่ มานี่นะมาเร็วลงมาลูก
เห็นไหม
ตัวไงเนี่ย
แม่หงุดหงิดแล้วแม่ต้องไปทำงาน
มาเร็วมาเร็วมาลูกมามาแม่ร้อนแล้วนะข้าวปั้นลงมา
<laughs> ไม่ยอมหรอก
มาลงมาแล้วคนสวยคนสวยมาลงมา เฮ้ยคนเก่งเก่งจะตายลงมามาเร็วเร็วเร็วแม่ขอมารอบนี้รอบเดียวไปไม่ได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อจะไปประชุมตรงนู้นนะตัวเขาว่าถ้าเขาไปประชุมอ่ะมันจะทำให้การเราประชุมอ่ะมันดีขึ้น
ใช่ใช่
แทนน้องโอเคโอเคอ๋อรู้รู้กำลังจะเอาลงแม่กำลังจะรอโอเคโอเคอ่ะมันจะเป็นการประชุมที่ดีขึ้นพอการประชุมมันดีขึ้นเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะทำให้เราเนี่ย
อ่า
มันมีการวางแผนผมจะจะจะเอาพ่อพ่อพ่อผมจะนะพ่อพ่อคุยงานมันจ้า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 เออพ่อคุยงาน
แล้วยังไงต่อนะตัว
อ่ะ แล้วแล้วการที่เราการที่เราประชุมเนี่ยใช่ไหมมันจะแบบมันจะทำให้เราแบบดีขึ้นพอเราดีขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าเออมันเป็นการที่แบบว่าแผนของเราเนี่ยมันจะสำเร็จได้ง่ายขึ้น
อ้าวไม่ใช่
ถ้าตัวไม่เชื่อนะไม่เชื่อนะตัวลองดูได้
ลองหาข้าวปั้นดู
ถ้าป้าลองดู
งอน
งอนลง มองตาขวาง
โอ้แม่ด้วย
งอนจริง งอนจริง
มาหาแม่มาโอมาหาแม่
โอ้งอนเลยโอ้
โอมาหาแม่ใครแกล้งหนูลูกใครแกล้ง
โอ้ยงอนเลยอะตัวโอ้หาพ่อพ่อหาพ่อไหมลูกหาพ่อไหมลูกโอ้
ค่ะ
งอนงอน
อ่าพ่อพ่อไม่แกล้งแล้วพ่อไม่แกล้งแล้วมาหาพ่อมาครับพ่อ
สะบัดเลยค่ะ
ไม่มาเลยอ่าพ่อมาพ่อ อ่าพ่อมาหอมพ่อ อืม อืมโอเคพ่อจะไม่แกล้งหนูแล้วโอเคนะอืม
อืมข้าวปั้นกินไม่ได้ไม่เอา นี่สะใจเนาะ